เคสทำอะไรไปครับ
อ่า
ดึงหน้าสองช่วงค่ะ เติมไขมัน
ดึง
โอ้โห
คือต้องบอกว่า
ครับ
เปลี่ยนไปเยอะเลยนะฮะ ผมเองยังจำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
พนักงานที่นี่จำไม่ได้ทุกคนครับเพราะว่าพี่เขาทำแล้วเขาไม่มาเลย
เมื่อคือเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนที่เราไลฟ์เนี่ยแอดมินโจจำลูกค้าหลังทำไม่ได้
ครับ จำไม่ได้ครับ
จำได้แต่หน้าก่อนทำพอเห็น
เออ
อืม
หน้าก่อนทำแล้วแบบฮะ
เอาจริงใครจำได้อะหน้าเนี้ยดูดิ
เออ
โอ้โห ให้คุณผู้ชมดูก็ได้นะฮะว่าเปลี่ยนไปขนาดไหน แล้วใครจำได้บ้างนะฮะนี่
อืม อืม คือริ้วรอยเนี่ยมันหายไปเยอะเลยมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับเอ่อชื่อว่าอะไรครับชื่อเล่น
โอ้
ชื่อดาค่ะ
พี่ดานะ
พี่ด
ค่ะพี่ดา
ฮะ
า
อ่า
อายุ
หกสิบห้าค่ะ
อ่ายังจำอายุได้อยู่อ่า
อายุหกสิบห้า <laughs> จริงๆอยากจะบอกว่าเด็กกว่านี้แต่
ครับ ว่า
ค่ะ
เกรงใจ
แต่เก่งแต่ว่าพี่เขาต้องบอกเขาเป็นคนขี้อาย
อ่า
อ่าสาวพะเยานะครับ
อืม
ใครอยู่พะเยาขอเสียงหน่อยอ่า
อืม
เออ
เพราะว่าเราบอกพี่เขาแล้วว่าเดี๋ยวจะไปหา
อืม
พี่บอกมาได้เลยเดี๋ยวเลี้ยงข้าวอ่
อืม
อื
าชัวร์แล้วพี่
ม <laughs> พี่บอกเอ๊ะถามหรือ
<laughs>
ได้ค่ะ
ยัง
ได้ค่ะ
อ่ามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โหเอาเอาทีละจุดดีกว่าครับ
เออ
อ่ะ
อือฮึ
เออ
กังวลอะไรบ้างบอกบอกกับกล้องหน่อยครับเนี่ยร้านรูปเนี้ยก่อนทำ
ค่ะ กังวลทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลยอ่ะตรง
อ่ะค่ะ
อ่ะตาหน่อยอ่ะตาคือมันตกใช่ไหมครับ
มันหย่อนนะคะมันตก
มันโยนมันตกแล้วตรงไหนอีกครับ
รองแก้มค่ะ
รองแก้มก็คือตรงนี้
ค่ะ
นี่
รองแก้มรองน้ำหมาก
แล้วแล้วอะไรครับ รองน้ำมาก็คือตรงนี้
ลองน้ำมา
อื
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ม
โอ้คือมาหมดเลยนะฮะ
มาหมดแล้วค่ะ
อืม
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 แล้วตอนนี้ก็คือทำไปได้แล้วกี่เดือนนะครับ
สามเดือนค่ะ
สามเดือนนะครับ
ค่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ร่องแก้มร่องน้ำหมากคือดูดีขึ้นเลย
ครับ
อือฮึ
ตาก็ดีขึ้น
ครับอ่าพี่มองตรงๆมองกล้องตรงๆอ่าแต่วันนี้เห็นแอบมาบอกว่าจะมาทำอะไรต่อเพิ่มนะครับ
ค่ะ ทำตาค่ะ
อ่า
อ่า เพราะว่าเก็บหนังส่วนเกินที่มันเหลืออีกนิดหน่อยใช่
อ่า
ครับ
ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ก็คือประกาศกล้าวเลยกลางไร้
อืม
ว่า
ว่าจะทำตาสองชั้น
อืม
ภายในวันนี้ต่อเลย
อืม
อ่าบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เก็บตาหน่อยทำวันนี้แหละครับอ่า
เออ เออ นะฮะ แล้วตอนทำ facelock เนี่ยน่ากลัวไหมครับพี่
อ่าช่วยเล่าประสบการณ์หน่อย
กังวลไหมมันเจ็บมันอะไรยังไง
เออ
ค่ะ ตอนแรกก็กลัวค่ะ พอทำก็ไม่ไม่ไม่เจ็บนะ
ครับ
อืม
ไม่เจ็บค่ะ แต่คือตึงๆอ่ะ
อ
ค่ะ
อืมื
ม
มันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย
ค่ะมันมันเจ็บอยู่อะแต่มันมันไม่เจ็บเยอะอะค่ะ
อ๋อมันรู้สึกรู้สึกหน่อย
อาหารรู้สึก
อ่ารู้สึก
ตึงๆอะค่ะ
ครับแล้ว feedback เป็นไงบ้างหลังทำไปคนรอบข้างคนคนที่อยู่ในบ้านหมู่บ้านเดียวกับเราอย่างเงี้ยเดินสวนไปสวนมาที่เราเจอกันทุกวันเนี่ยเขาทักไหม
ทักอยู่ค่ะก็ว่า อืม ไปทำอะไรมา เออ ดูดูหน้ามันมันเปลี่ยนไปนิดหนึ่ง
<laughs> เปลี่ยนไปนิดนึง
ค่ะ
ผมว่าไม่นิดนะ
<laughs> น่าจะเยอะเลยนะ นี่
ค่ะ
มี
มาโขใช่ว่ามาโข
เออมาโขนี่มีคุณคริสตันนะฮะบอก
อือฮึ
ครับผม
ค่ะ
หน้าเด็กสวยค่ะนี่
โอ้โห
ค่ะ
ครับผม
เออ
ในวัยหกสิบห้าปีนะครับ
เอาจริงแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะ
ครับ
ค่ะ
คือเวลาทำเสร็จหน้าตึงสวยขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
เขาน่าจะงงนะ
คนคนพื้นที่แถวนั้นเขา
อือฮึ
เออ
ตกใจไหมพี่แถวแถวบ้านพี่
ก็ไม่ตกใจนะ <chuckles> เขาก็รู้ล่วงหน้าแล้วล่ะ
<laughs> ก็ อ๋อเขารู้ว่าเรา
ค่ะ
อ๋อ
ไปทำมา
ค่ะ
เราเราบอกแล้วว่าเราจะมาทำงี้แหละฮะ
จ้าค่ะก็ชวนเขามาอยู่
อ๋อมีชวนด้วย
ค่ะ
โอ้ครับผม
ไปไหมเขาก็บอกเออเดี๋ยวไปให้เราไปทำดูก่อนเขาก็จะ
อ๋อ
ยังไงอะตามมาทีหลังมั้งค่ะ
ครับ
อ๋อตัวแทนหมู่บ้าน
<chuckles>
ตัว
ค่ะ <chuckles>
<laughs> มาทำก่อนนะ
ครับผมอ่าเดี๋ยวดูแผลเปิดเปิดเงียบๆนิดนึงเงียบๆนิดนึงให้
ค่ะ ค่ะ
ทำแผลตรงไหนอ่าเดี๋ยวผมถือ
รู้ว่าทำจริงๆนะครับ
อ่า
ถือให้อ่ะตรงไหนครับแผล
แผลตรงนี้ค่ะ
อ่าแวบ
ตรงนี้ตั้งแต่ตรงประมาณ
นี่ค่ะข้างบนแล้วก็
ไหล่ผมนะครับตรงขมับใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
ๆอ๋อประมาณนี้นะครับ
ไล่ลงมาประมาณ ประมาณนี้
ค่ะ
อ่า
อืม
อ่ะ
คือต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยยังอยู่จอนยังอยู่
อ่
อ่า
จอนผมไม่
า
จอนอยู่นะครับ
หาย อืม
อ่าเดี๋ยวดูอีกข้างได้ไหมครับแวบๆ
อ่า
ค่ะ
เงียบๆเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยอ่านี่นะครับ
อ่าอีกอีกข้างหนึ่ง
ชี้ชี้ให้หน่อยครับแผลตรงไหนประประมาณตรงไหน
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะข้างบนนะมา
อืม
อื
มานี่ค่ะ
มครับผมโอ้โห
อ่ามีคนบอกเปลี่ยนคนละคนเลย
โอ
อือ
นะฮะ
้ย
ฮึ
โอ้
อ่ะเอารูปเอารูปก่อนทำอีกทีนึง
นะ
อืมไม่ต้องดูดิพอแล้วมั้ง
อ่าครับผม
<laughs> อายอาย
<laughs> ไม่อยากดูแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
เอาเอาเป็นว่าโชว์ครั้งสุดท้ายอ่า
อ่ะ
อ่า
เพราะเราจะไลฟ์อันนี้ไม่นานเพราะพี่เขาจะไปทำตาต่อแล้ว
อืม
การที่เรามาขัดขวางความสวยของคนเนี่ยจะเป็นบาป
อืม
อ่า
อ่า
อืม
อ่า
เรารีบถ่ายรีบไปให้พี่เขาไปทำตานะครับอ่า
อ่า
อืม
ค่ะ
ดูรูปครั้งสุดท้ายนะครับ
ปัญหาก่อนทำก็คือ
ครับผม
ค่ะ
ตาเนี่ยตก
ค่ะ
ตาเนี่ยตกเลยและมีร่องแก้มร่องน้ำหมากเนี่ย
อืม
ในวัยหกสิบปีเนี่ยที่จะต้องมาหกสิบห้าเนี่ยหกสิบปีขึ้นเนี่ยจะต้องมีเลยร่องน้ำหมากมาแน่
หกหกสิบห้า ครับ
สี่สิบกว่าเนี่ยจะตาเริ่มตกแล้ว
ครับผม
ห้าสิบเนี่ยเริ่มมาแล้ว
อืม
ร่องแก้มหกสิบแน่นอนร่องน้ำหมากนะครับ
อืม
ถ้าคนอายุหกสิบปีส่วนใหญ่ก็จะดึงหน้าทั้งสองช่วง
อ่า
ใครมีปัญหาตาเยอะหนังตาเยอะก็จะมีการตกแต่งหนังตาด้วยทำตาเพิ่ม
เรียกเรียกว่าศัลยกรรมรอบดวงตา
อืม
อ่าก็ให้คุณหมอเขาช่วยประเมินว่าควรจะยกคิ้วควรจะทำอะไรอะไรก็แต่ละคนไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าส่งรูปมาประเมินได้เลยอ่าและนี่คือ
นะครับนี่ ใช่ อ่า แล้ว
ผลลัพธ์สามเดือนนะครับผม
สามเดือนนะฮะ facelock สองช่วง
อืม
สองช่วงนะครับ
นะครับ
แล้วมี facial contour ด้วยใช่ไหม
อ่า facial contour ด้วยนะครับผม
อ่า คือมีคือปรับรูปหน้านะครับ
อ่าครับผม
อืม
อืม
อ่าประมาณนี้นะครับอ่ามีคนบอกสวยจึ้งครับสวยจึ้งอ่า
สวยจึ้ง
ขอบคุณครับที่มาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับผม
อืมใครอยู่ภาคเหนือก็คอมเมนต์ทักทายกันมาได้นะครับนี่
ใครอยู่แถวพะเยาก็ทักทายได้นะครับ
ครับ
ไปหาคุณพี่เขาได้เลยนะครับ
อืม
อ่าไปดูตัวจริงได้เลยนะครับผม
ครับ
นี่นะครับ
อ่า
เคสทำจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับผม
อืม
อ่าโอเคนะครับ
โอเคก็
พี่เขาจะไปทำตาแล้ว
ไปละเดี๋ยวคุณหมอรอละ
คุณหมอรอแล้วตอนนี้กำลังรับมีดอยู่
<laughs>
พูดเล่นพูดเล่นพี่พูดเล่นเอาเป็นว่าห้องผ่าตัดเตรียมพร้อมแล้วขั้นตอนตอนต่อไปคือพี่ ไปทำตาได้เลยนะครับผมขอบพระคุณที่วันนี้มารีวิวให้นะครับ
อ่า
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะคร
สวัสดีครับ
ับ